วันนี้ เราจะเล่น
บอกมา
ลดต้นขากัน อุปกรณ์ที่เรามีก็คือจับขอบโต๊ะขอบเก้าอี้ก็ได้
อ๋อเหรอ
อ่าแค่นั้นเองจับ
จับด้านไหนอะอ่ะ
อ่าจับอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็แค่
อ่ะอ่ะ อ๋อ
อ่าแค่นั้นเองข้างละสิบครั้ง
อู้ อันนี้จะบอกว่าใครอยู่บ้านทุกคนนะ ก็สามารถที่จะแบบ ทำได้นะ อ่ะไป
ไปหนึ่ง
โอ้ขาล้าวจากเมื่อวานนี้
สอง สามอ่าเห็นไหมว่ามันใช้แรงจากต้นขาห้า
ทั้งทั้งขาในขานอกเลยอะ
หก เจ็ด
เนี่ย
แปด
ได้เลยนะเนี่ย
เก้า สิบกลับข้างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่สองนะครับจับไว้นะครับค่อยๆค่อยๆนั่นลงไปอ่า
แม่อารมณ์ ใช้แรงจากไหนต้นขาเนาะ
ก็คือทรงตัวไว้อ่าแค่นั้นเองทรงตัวไว้
ก็เป็นเป็นต้นขาที่จะขึ้น
อ่าต้นขาทรงตัวไว้
อ่า
โอเค
ได้ก้นด้วยนะใครคลอดลูกแล้วก้นห้อยๆแบบเรา
สิบครั้ง
นะก็จะได้
ไปหนึ่ง สอง
โอ้เซเซ
สี่ยึดไว้ยึดไว้ดีๆ
เซเซไม่ได้เมานะแต่เซ
สาม
ใครเข้ามาทักมาค่ะน้องนุชสวัสดี
สี่
น้องนุชมาแล้วออกกำลังกันที่รัก
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
และ
สิบขยับข้างหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ
คีบินคีบินแล้ว
สิบโอเค ท่าที่สาม wall sit เลย
อ่ะ โค้ชพี่ตุ้มทำให้ดู วอลซิต
wall sit โอเคนับหนึ่งถึงยี่สิบนั่นคือเท่ากับแค่นั้นพอ
หนึ่งถึงยี่สิบ
หนึ่งถึงยี่สิบ
ให้นับเองเหรอ
ผมนับสิ
<laughs> คิดว่านับเองอ่ะไปไปไปด้วยกันค่ะ
ไป ลง
wall sit ก็คือเอาหลัง
อ่า
ตั้งแต่หลัง
โอเค
เนี่ยตั้งแต่บ่าถึงถึงก้นแตะเอาไว้แล้วก็เกร็งหน้าท้อง
อ่าโอเค ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับเร็วๆ
หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบท่าที่สี่เนี่ยเราจะเพียงแค่ขาชิดนะครับอ่าหันข้างขาชิดกันนะครับลงไป
ทำไมนับช้าจัง
นะครับแล้วก็ขย่มหนึ่งสองสามหนึ่ง สิบครั้ง
สิบครั้งโอเค ขาชิด ลงไป
เหมือนกับสควอตขยมหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม หนึ่งไป
อุ้ยขาในอะเมื่อวานโดนมากเลยยังเจ็บอยู่เลย
อ่า ไม่ต้องสูงหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามขึ้นสอง
โอเค
ไปหนึ่ง
หย่อนก้นไปข้างหลังนะ
สอง สามสาม
ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่ขาไปข้างหน้านะหย่อนก้นไปข้างหลัง
อ่า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามหก หนึ่งสองสามเจ็ด หนึ่งสองสามแปด
โอ้ยโดนโดน
หนึ่งสองสามเก้าเริ่มเร็วละ
เมื่อยไง
หนึ่งสองสามสิบ
เบสิกให้ขากับก้นกระชับ
ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อู้
เก้า สิบสลับข้าง
ได้เรื่อง
ไป หนึ่ง สอง สาม สี่
อีกนิดนึง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่สอง
มา ท่าที่สองท่าอะไรลืมไปแล้วอ๋อก้มก้ม
อ่ะจับ ก้ม
อย่างนี้นะ ยกจาก
โอเค
ตรงเนี้ย
ต้นขา
ต้นขากับก้นไป
ก้มลงไปด้วยโอเคไปนับหนึ่ง
โอเค
สอง
อ่าแต่ต้องจับแบบนี้ เพราะเราเตี้ย
สาม
อึ๊บ
สี่ อันนี้มาอยู่ตรงนั้นขาหลักแล้วก็ขาที่ยกขึ้นไปห้า
เออเหมือนโดนขานี้ด้วยแล้วก็ขายกด้วย
โดนด้วย เพราะขาหลักมันต้องเก่งหก
เออมันเป็นท่าง่ายๆที่แบบโดนมากเลย
เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างครับอ่าอย่างที่บอกจะโดนทั้งขาหลักที่ยืนนะครับกับขาที่มันเตะไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้ยวันนี้ไม่มีน้องศิลป์มาเชียร์เลยเหงาๆเลยนะ
เจ็ด
อึ๊บ
แปด เก้าและ
และ
สิบวอชิดครับ
ค่อยๆลงนะ หลังถึงก้นชิดไว้ขาตั้งฉาก
ไปหนึ่ง
เป็นมุมเก้าสิบองศาเก่งพุง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เคยลองแล้ว
สิบเอ็ด
ถ้าไม่เก่งพุงอ่ะขามันจะถลาย
สิบสอง สิบสาม ยี่สิบห้านะสิบสี่
อุ้ย
สิบห้า
เพิ่มทำไมเนี่ยใครขอ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
สควอตขาชิดโอเค แล้วก็นับหนึ่งสองสามเป็นหนึ่งโอเค
อ่าไปหนึ่งสอง สามหนึ่งเตี้ยๆก็พอไม่ต้องยกขึ้นสูงเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องยกขึ้นสูงคืออะไร
หนึ่งสองสามเนี่ยแค่นั้นเอง เมื่อกี้เมื่อกี้โค้ชปุ้งทำงี้หนึ่ง
อ๋อ เตี้ยๆหมายถึงว่า
อ่าขย่มลงไป
อ่าโอเค
หนึ่งสองสามหนึ่งอ่าถูกต้อง
อ๋อเข้าใจ
หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสามขย่มแค่นั้นเอง หนึ่งสองสามสี่
ได้อยู่
หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามหก หนึ่งสองสามเจ็ด หนึ่งสองสามแปด หนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสามสิบไปหนึ่ง สอง สาม
อันนี้ได้เอวเลยเนี่ยตอนยกขึ้นนะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างครับให้มืดครับดูนะหนึ่ง
อ๋อเหรอ
สอง
โอ้ยพอเซตสามนี่ยกจะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะเนี่ย
สาม สี่
อึ๊บ
ห้า
อึ๊บ
หก เจ็ด แปด เก้า
อึ๊บ
สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่คุณลูกค้าเอาอะไรไหมครับ
ให้คุณลูกค้า
ห้า
<laughs> เตรียมแล้วแล้วค่ะเตรียมเช็คไว้แล้วแก้วหนึ่งค่ะ
หก เจ็ด
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บกินอ๋อเตรียมเป็นแลคโตเวจจี้ไว้
แปด เก้า
และ
สิบสลับข้างครับ หัวขาดครับถอยมาหนึ่ง สองอ่า สาม สี่ยืนตรงๆก่อนยืนตรงๆเออแล้วค่อยลงไป
เริ่ม เริ่มเริ่มไม่ไหว
ห้า
ได้อยู่
ก้มหน้าก้มตา หก
งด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 อยากเสร็จถึง
เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเคไปหนึ่ง
อ่า ออกเยสออกเยส
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด
นับช้า
แปด เก้า สิบ
นับช้าจัง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
นับเร็วๆหน่อย ครึ่งทางแล้ว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ตรงนี้เก่งมาก
สิบเก้า
แล้วก็ขา
ยี่สิบโอเคลงไปพยมหนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หกเริ่มได้ละหนึ่งสอง
เริ่มเริ่มช้า
สาม เจ็ด
หรือเริ่มเร็ว
หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้าสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สิบ
เย
จบแล้วเห็นไหมสี่ท่าสามเซตง่ายๆเป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อต้นขาที่มันเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับแล้วก็เย็นนี้ห้าโมงเย็นเราจะมาเจอกันนะก็มาเม้าท์มอยกันนะกับโค้ชพี่กุ้งโค้ชพี่กุ้งโค้ชพี่กุ้งโดยที่หัวข้อจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราเจอพูดคุยกันในเย็นนี้ก็เป็นสาระเบาๆเรื่องของสุขภาพบ้างเรื่องของสิ่งที่มันเป็นกระแสในตอนนี้บ้างอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีประโยชน์กับเรานะครับ
้ อืม อ่ะ ใช่แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ใครสนใจชาที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญนะ
ที่โค้ชพี่กุ้งพูดโค้ชพี่ตุ้มพูดไปเมื่อวานนี้ตอนเย็น
อ่ะ ก็ทักมานะคะ
ครับ
โอเค
ครับโอเคไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยินเจอกันบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย